วัสดีครับ Welcome to v o c a b King with me Teacher Greg and the Game Master Hello สวัสดีครับ Teacher Greg เอ้วันนี้เราก็ยังอยู่บนยานอวกาศเช่นเดิมนะครับใครที่มาเปิดมาดูก็ไม่ต้องตกใจนะครับนี่คือ v o c a b King นั่นเอง Teacher Greg ครับช่วงนี้มันเป็นช่วงเกี่ยวกับเทศกาลอะไรนะครับ t e a c h e r Greg Ah oh, that's right it's almost Mother's Day แล้ว Game Master รู้หรือเปล่านะครับ Mother มีหลายๆคำที่แปลว่าแม่เช่น Mother Mommy แต่ไม่ใช่มัมมี่ใช่แล้วนะครับอูมีหลายคำเลยนะครับน้องๆเอาละ่ะทิชชอรกเรกครับน้องๆทั้ง5คนพร้อมอยู่แล้วแน่ๆเลยเราไปพบกับพวกเขากันดีกว่าครับ alright l let's meet our players today hey everyone hello <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับเด็กๆเสวัสดีค่ะน้องๆห้าคนวันนี้ก็จะมาร่วมเล่นเกมกับเรานะครับทิเชอรกเรก กติกาโวแคปคิงจะมีน้องๆเข้ามาร่วมสนุกสัปดาห์ละ5คนกับหมวดคำศัพท์ทั้งหมด5หมวดซึ่งน้องๆจะได้เล่นกันคนละ1หมวดโดยมีเวลา1นาทีในการสะกดและออกเสียงคำให้ได้มากที่สุดหากไม่ได้คำไหนให้บอกพา s s เพื่อข้ามคำนั้นไป1คําคำมีมูลค่า200บาทเมื่อเล่นครบทั้ง5คนจะนำคะแนนทั้งหมดรวมกันแปลงเป็นเงินสะสมเพื่อบริจาคให้กับองค์กรสาธารณกุศลต่อไป พิเช่เกรกครับคนแรกของเราคือใครครับ a l right Let's go to our first player คนแรกของเราก็คือน้องเยซี่นั่นเองครับเยซี Hello Hello My name is y e s right, s i a Garcia You can call me y e s i I'm from a u s t a y i School I'm in P5 เ e ซี I like your last name Garcia It sounds Spanish Can you speak Spanish Yes I can speak Spanish Hola, me llamo Gregorio. ¿Cómo estás? Estoy bien, gracias. Y usted? Game Master ช่วยแปลค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ชื่อเก็กพักทายน้องเป็นภาษาสเปนแล้วมาถาม Game Master Game Master ไม่รู้ภาษาสเปนเดี๋ยวก่อนนะที่ชื่อเก็กพูดอะไรตอนแรกตอนแรกบอกว่า Hola ก็คือสวัสดีแล้วถามว่าสบายดีหรือเปล่า ¿Cómo estás? แล้วน้องเยซี่ตอบว่า Estoy bien ก็คือสบายดีนั่นเองครับอืมถูกไหมครับน้องเยซี่ที่ชื่อเก็กมั่วหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้มัวค่ะโอ้สุดยอดเอาละน้องเยซี่พร้อมไหมวันนี้พร้อมค่ะทีชรเกรครับน้องเยซี่ได้หมวดอะไรครับน้องเยซี่ได้หมวด Festival and Events อืม Festival and Events แปลว่าอะไรครับน้องเยซี่มันหยุดกับงานต่างๆค่ะเอาละ่ะน้องเยซี่ขอให้โชคดีนะครับ Ready Go Circus. C-A-R-C-L-E, circus. Circus. C-A-R-C-U-S. Say the word. Circus. Correct. Easter. E-A-S-T-E-R, Easter. Good, correct. Concert. C-O-N-C-E-R-T, concert. Correct. New Year. N-E-W-Y-E-A-R, New Year. Correct. Valentine's. V A L A T I N E S one Valentine. Valentine's. V A L E N T I N E S one time. Correct. Christmas. C H R I S T M A S Christmas. Correct. Talk show. Pass. Stage play. Pass. Halloween. H A L L O W E E N. Halloween. correct exhibition oh time's up น <hib> e ้องเยซี h ่อีกสักครั t ้งหนึ่งครับที่เชฟคำนี้หมดเวลาแล้วนะลองสะกดดูครับ exhibition e x h i b i t i o n exhibition correct good job แต่หมดเวลาไปซะก่อนนะที่เชยไม่ได้คะแนนนะครับคำนี้สรุปคะแนนน้องเยซี่ทำไปได้ทั้งหมดเจ็ดคำเจ็ดคะแนนครับผมตบมือ words Congratulations คำที่น้องข้ามไปคำที่เจ็ด talk show T A L K S, S H O W yeah there it is อีกคำหนึ่งครับอ่า ah, คำนี้นะครับ stage play S, S T A G E P L A Y wow see you can do it ต่อมาคนที่สองของเราใครดีครับที่จะเกร็อืม mm, ใครดีเนาะ เอาเป็นว่าน้องนาดา 2> <laughs> player 2 <two. S 3> hello my name is n a t i d a p พ r ร p มพ w a t I am eight years old I'm studying at w i t i a wanaai l school in grade three very good nada าา I love your hair clips they're very beautiful เอาละทีเชิเกรกน้องนาดาได้หมวดอะไรครับได้หมวด breakfast ครับผม breakfast, breakfast. คืออะไรครับน้องนาดาอาหารเช้าค่ะพร้อมไหม Time. Ready, go. Toast. T O A S T. Toast. Correct. Coffee. C O F F E E. Coffee. Correct. Waffle. W A F F L E. Waffle. Correct. Cereal. C E R E A L. Cereal. Correct. Kanji. G O N G E E, congee. Correct. Omelette. O M E L E T T E, omelette. Correct. Boiled egg. B O I L E D E G G, boiled egg. Correct. Pancake. P A N C A K E, pancake. Correct. Sausage. S A U S A G E, sausage. Correct. Porridge. P-O-R-R-I-D-G-E e. PORRIDGE correct sandwich S, S A N W I C H sandwich time's up เอ๊สกุลเรียกไปหรือเปล่าเกมมาสเตอร์ Master, did she miss the letter or did she get them all yeah. น้องนาดาลืมไปนหนึ่งตัวคำว่าแซนวิชอ่านสกุลสกุลอกดดีกที S, S A N D W I C H ค่ะถูกต้อง แต่เมื่อสักครู่นี้น้องนาดาลืมตัวดีเอาละไม่เป็นไรถือว่าทำคะแนนได้ดีนะ You got 10 points 1ิบคะแนน oh. โอ, oh. โอ้โกบมือเก่งมากเก่งมาก10 points คนต่อไปนี่ใครดีครับพี่เชอร์กเกรก Hmm I don't know who should be the next player We're gonna have to go to น้องมาร์ช It's your turn <c oughs> m <Yeah. S 2> ้อง m าร์ช มัสโน้ยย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 ยายยยะยยยตัยก่อนเลยจะได้ไม่ตื่นเต้นมา Hello, my name is w a r r e n t h o n t ย a ยยยยย a n ยยยยยย e ยยย e r a ย t ย a ย a l ย r a c ย l ยยยย i n ย e ย n ยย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 ย i ยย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  i ยยยย a ยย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 ย r a ยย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 ยอะไรครับยยย การท่องเที่ยว.การท่องเที่ยว. Ah, สู้ๆนะน้องมัส. So Ready. Go. Trip. T r i p. Trip. Correct. Visa. V i s a. Visa. Correct. Hostel. H o s t e l. Hostel. Correct. Route. R o u t e. Route. Correct. Tourist. T o u r i s t. Tourist. Correct. Arrival. ARRIVAL, arrival. Correct. Baggage. BAGGAGE, baggage. Correct. Passport. PASSPORT, passport. Correct. Vacation. BACATAON, vacation. Correct. Passenger. PASSENGER, passenger. Correct. Departure. D e p a r t u r e departure correct Attraction a t t r a c t i o n attraction correct แม่ไม่ว่าจะไม่จบคำก็แล้วคำสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ครับให้นะครับถือว่าถูกนะน้องมาร์สได้ไป12 point s 12 l v e words เย้ เก่งมากเก่งมากเราย้อนดูคำที่น้องสะกดไปสักครู่หนึ่งนะครับคำที่น่าสนใจคือคำว่า tourist คนไทยออกเสียง tourist tourist อืมก็นิดเดียวเองคนระับก็เป็น tourist tourist อ,อีกคำหนึ่งรนะับที่น้องมาร์ชสะกดให้ถูกต้องก็คือ r o o t แล้วเรามีสดูดนิดนึงพอได้ยินน้องมาร์ชทำนายเอ r o o t หรือ route <อ>คำนี้จะมีสองแบบคนระับ r o o t หรือ route ได้หมดครับผ่านไปแล้ว3คนตอนนี้คะแนนรวมอยู่ที่29คํคำนี่9คะแนนนะครับโอ้ห oh. oh. เยอะมากๆเลย oh. คนที่4ของเราจะเป็นใครน้ำนิ่ง it's your turn hello my name is n a m i n g I am in f i t h grade I am 10 years old I am in Bangkok <c oughs> เอาละที่สกเรดครับน้องน้ำนิง่งได้หมวดคำศัพท์อะไรครับผม ได้หมวด Extreme Sports อือคืออะไรครับน้องนันนิง่ง Extreme Sports กีฬาที่อันตราย๋อกีฬาที่อันตรายเลยนะครับ Extreme Sports หมวดกีฬาผ่ดผล Teacher g e g Are you ready Yup Okay Ready Go Jet Ski Pass Hiking <laughs> Hiking. H I K I N G. Hiking. Correct. Scuba. S C U B A. Scuba. Correct. Snorkeling. S N O R K L I N G. Snorkeling. Correct. Rafting. Again. Rafting. R A F T I N G. Rafting. Correct. Surfing. S -U -R -F -I -N -G. S-U-R-F-I-N-G. Surf. Correct. Climbing. C L I M B I N G. Climbing. Correct. Kayaking. K-A-Y-A-K-I-N-G. Kayaking. Correct. Okay, you got it. Oh, you <laughs> <get away>. <laughs> <Whoa>. <laughs> แต่เรียนรู้ไว้ก็ดีนะครับน้องน้ำนิ่งทำไปได้ทั้งหมดเจ็ดคำเจ็ดคะแน oh. น seven points นี่ขนาดไม่ขนาดเลยเนี่ยแต่ทิชาเกรกครับน้องข้ามคำแรกเลยอีกสักรอบไหมอ่ะไม่มีเวลาบังคับแล้ว let's try again ready jet ski j e U t s k i <S ah very good jet ski อีกหนึ่งคำทิชาเกรกคำนี้น้องสะกดถูกแต่การออกเสียงเนี่ยแอบสงสัย Climbing ปกติเราจะออกเสียงว่า climbing มีตัว B ด้วยแต่เมื่อกี้เหมือนที่ชเชอรเกรกไม่ได้ออกเสียงตัว B ใช่ไหมครับครับก็ในภาษาอังกฤษจะมีหลายๆตัวอักษรที่ไม่ได้ออกเสียงเช่นคำนี้นะครับตัว B อาจจะพูดเป่า climbing หรือนิดเดียวเองหรือไม่ต้องก็ได้ climbing c l i m น้องนันนิ่ลองพูดคำนี้อีกรอบครับ climbing That's right <S เร็วมากๆเก่งครับดีมากเลยตอนนี้ เล่นไปแล้วทั้งหมด4คนนะครับคำศัพท์ของเราทำไปได้ทั้งหมด36คำนะทีนี้แหละคนสุดท้ายน้องดิวแนะนำตัวเองหน่อยครับ Hi my name is ส i ่สิบละตาเกลียวกาสอน you can call me d ิว I'm nine years old I'm studying at เทศบาลวันจุนชุนเบอร์ดอมพังส์กู I'm from ห a ด a i Song Kha very good introduction น้องดิว I love your background it's very beautiful are you ready to play today yes โอเคน้องดิวได้หมวดอะไรครับพี่เชอร์เกร็กได้หมวด Asian countries อืม Asian countries ก็คืออะไรครับน้องดิวประเทศอยู่ในเอเชียเอเชีย ready go Japan J A P A N Japan correct India I N D I A India correct China C H I N A. China. Correct. Nepal. N E P A L. Nepal. Correct. Jordan. Pass. Brunei. B H U. Brunei. Uh, pass. Vietnam. V I E T N A M. Vietnam. Correct. Georgia. Pass. Singapore. S I N G A P O R E. Singapore. Correct. Cambodia. C A M B O D I A. Cambodia. Correct. Indonesia. Oh, น้องดิวมือนอาบานเลยไม่ทันแต่ได้เยอะอยู่ที่จะเกรกครับน้องดิวทำไปได้ทั้งหมด7คำเจ็คะแนนเจ็ดคะแนน เรามาย้อนดูคำที่น้องข้ามไปครับทีเชอร์เกรกคำที่ห้าครับไปเทศ j จอร์แดน J O R D A N จอร์แดนเหมือนไมเคิลจอร์แดนอ่าเหมือนไมเคิลจอร์แดนนักบาสเกตบอลนั่นเองอีกคำหนึ่งครับต่อกันเลยคำนี้ออกเสียงว่าบรูไน B, B R U N E I บรูไนติงดิงดิง,ดง hey. เอ้าละ่ะ สรุปคำกันดีกว่าเด็กๆน้องๆทำไปได้ทั้งหมด43คำ43คะแนนเยย43คำนะครับคูณ200ออกมาเป็น8,600บาทถูกต้องครับซึ่งคราวนี้นะครับเราจะนำไปมอบให้กับมูลนิธิช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยนั่นเอง Well you know what Game Master today we learned a lot of new words new pronunciation A lot of good stuff, but it's time to say goodbye. So, thank you all for coming, for practicing, and don't forget keep improving, keep moving forward. You can do it. <laughs> ไหนไหนน้องๆมาร่วมรายการกับเราแล้วเรามีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะครับนั่นก็คือ crossword game มอบให้กับน้องๆทุกคนเลยครับรับไปเลยคนละหนึ่งชุดเดี๋ยวเราจะส่งให้ถึงที่บ้านเลยนะครับสำหรับน้องๆทางบ้านนะครับสามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมกันต่อได้ที่ Facebook fanpage ไทย PBS Kids นะครับเอาละครับก่อนที่จะไปช่วง v o Captive รามาลาน้องๆกันก่อนครับ All right, thank you so much for playing with us and don't forget, keep practicing. Hope to see you again. Hey everyone! We, we are, are team. Team. Bye bye! Yay. See you. Yay. Take care! Ladies and gentlemen, children of all ages, welcome back to Vocab Tips with me, Teacher Greg. Today, we're gonna talk about American versus British pronunciation. Br American, British. So let's look at some other examples. We're gonna look at the letter R, the letter T, and of course the letter A. The key rule number one is the letter R, R. American, we stress the R, we say R, Yang R. But British, it's soft. A. มาแน่นอนครับ car car แต่คนอังกฤษก็ car car ตัว r นิดเดียวเองครับกล้ near near American you can hear the r near but British near near ไม่ค่อยมีเสียง r another good example is the word ความกลัวครับ fear fear American fear ลงท้ายตัว r fear แต่คนอังกฤษก็ fear fear ตัว r ไม่ค่อยมีครับ fear fear another example is the word ถามหรือ ask American ตัว A ออกเสียงว่า a แต่ถ้าเป็นคนอังกฤษก็ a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 sk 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 ask, ask. here's another example The word "yeah," Grass. American grass, grass. But British, grass. Grass, grass. So another big difference is the letter T. In America it's gonna be a D cell, d. But in England, t T T. t, t. For example, Nam in America, water, water. In England, water, water. In Thailand, water. It's up to you, any style. They're all correct. Another example, L A T E R. In America, later, later, ตัว D, later, later. But in England, latter, latter, Last example, in America, Saturday, Saturday. But in England, Saturday, Saturday. America, we like a D, England they like a T. So lastly, if you want to learn more, haha, you have to wait a little bit until next week. Tune in every Wednesday, 6:15, ALTV. Click channel four. See you again, sweaty have?